กราบสวัสดีแม่เอลบองปูนกรุบกรุบเนี่ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้ะพบกันอีกแล้วจ้าวันนี้สามวงบัว Channel โลไม่เต้ยจ้าวันนี้กินตำถั่ว แล้วก็ทำถั่ว กินควบคู่กับขนมจีนแล้วก็ปลาไส้อวน ผักก็ไม่มีอะไรมากผักก็มีแต่ผักกาดขาวพริกแล้วก็ใบโหระพาจ้ะก่อนจะไปชิมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์น้ำในเด้อจ้าขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ชาวไทยรวมถึงชาวต่างชาติจ้า ถ้าไม่เต้ยทานไม่สุภาพยังไงต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะคนในซอยใครจะกินตำถั่วมั่งจ้ามากินด้วยกันเลยจ้า ตำถั่วตำถั่ว ข้าวไหม มาเร็วมาเร็ว ขนมจีนก็มีขนมจีนก็มีมาลูกมา ขนมจีนอืมใส่หัวเลยมาตัวเองมาเอาไหม โอ้หยิบช้อนให้เพื่อนหน่อยสิคะช้อนอยู่ข้างใน มามาชิมด้วยกันสักคำแต่เพื่อนเออ ไม่อ้วนไม่อ้วนนี่ตำแบบไม่เผ็ดของตัวเองมา อือหือ แซ่บอร่อยจัง แมวกินไหม <laughs> ไม่มีใครกินด้วยแมวกินไหมเชลกินไหม อือหือเนี่ย ว้าว ทอดเองค่ะแล้วก็ใส่พริก อ่าเพื่อน ไม่มีใครกระดาษที่ช่วยนิดนึงก็ได้ค่ะ โอ้โห นี่จะเอาเข้าปากได้หรือเปล่าคะเนี่ยคะ โอ้โห คำใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม อือหือ หืม ไม่อยู่ ปากแฟน มาตัวเองสักคำจ้า ชิมเป็นเพื่อนหน่อยจ้ะ เดี๋ยวนั่งน้ำลายย้อยอยู่แล้ว อือหือ ปลานี้เปรี้ยวกำลังพอดีเลยตัวเองเออ โอ้โหเพื่อนเออกำลังไม่เปรี้ยวมากพอดีเลย อือหือ
อยู่
มาตามาตา
เก๋อยู่กลางนู่นเลย
อืมใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยวก็ออกถนนใหญ่ อ่ะอ่ะ กินให้เพื่อนสักนิดจ้าขอบคุณมาก
เอาคน เอาคนเอาคน
กินตากินตา อือหือ
ไปสมเนาเนาะ
นี่เอาลูกเล็กอุตส่าห์หั่นมาแบบบางๆตัวเองไง อือหือ กินให้เพื่อนหน่อยกินให้เพื่อนหน่อย กินให้เพื่อนหน่อยค่ะ
อืม
อืม
มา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 
ของอร่อย อืม
นี่เดี๋ยวเหลือไปทำต้มจืดต่อ
หืม ไม่ต้องจืดหรอกกินได้อีกอ่ะ
อุ้ยหอมใบอันนี้อะ
ฮะ
หอมใบอันนี้อะ
โอ้ลืมใส่แบบนี้เลย งอไหม วู้วู้วู้ วู้วู้วู้โอ้ไม่ใช่
ยังไม่มีใคร
อืม
มันทำยังไงวะเต้ย
มาแล้วแต่ตัวเองจะกินยังไงก็แล้วแต่เลย แต่เราว่าวันก่อนเรานั่งกินแล้วว่าอร่อยนั่งถ่ายคลิปไอ้ตัวเนี้ยปลาเนี้ย
แล้วทำแล้วเหรอ
ถ่ายไปถ่ายมาถ่ายแต่ปลานี้กับพริกเนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นคล้ายๆกับเราทำกับเมี่ยงอ่ะ แต่ดิฉันลืมกดคลิปค่ะกินจนเสร็จเลย <laughs> จนเสร็จเลยตะโกนเรียกเขาสนุกสนานพี่ดำมาพี่ปีมาคนนั้นมาคนนี้มาเต็มหมดเลยสุดท้าย ดิฉันลืมค่ะ ดิฉันลืมเปิดคลิปค่ะ อือหือ
อุ้ยคำโตอ่ะ
นั่นเลยบอกแล้วว่ามันคำใหญ่เดี๋ยวอะไรโอ้ลืมใส่ใบโหระพาเออจ้ะ
อือหือ
อือหือ
อืม อร่อย
อร่อยนะ อืม
อร่อย มันตามมาอีกเว้ย
ปลาส้มนี่ก็พอดี อือหือแซ่บๆเลยจ้ะ อือพริกไม่กล้าใส่ก่อนนั่นเผ็ด อือหือ ฉีกเอาแต่ยอดเลยไม่เป็นไร
ลำดวนดูคลิปไหมนี่ลำดวน ถึงลำดวนว่ะ
ดู
ลำดวนเอ้ยคิดถึง
<laughs> เดี๋ยวก็มา เก็บตังค์ก่อนว่า น้องสาวว่าถ่ายคลิปตรงไหนอ่ะทำไมมีแต่ภูเขาว่าอย่างเงี้ยเอา เราไปขายตรงไหนว่าติดตรงไหนว่าภูเขาลืมไปบ้านเรามีแต่ภูเขา <laughs> ลืมไปว่าบ้านเรามันมีภูเขาไง อืมว่าภูเขาติดตรงไหนว่าว่าเงี้ยยังงงกับตัวเองไงที่ไหนได้ บ้านเรามันมีภูเขา อือโอ้ยคำมันใหญ่เนาะแซ่บๆเนี่ย อือหือ อือหือ ที่เอาผักกาดขาวไป ผักกาดหอม ผักกาดหอมกิโลร้อย
อืม
กินไม่ลงพ้น ให้มันลงก่อนค่อยกิน วันนี้ทำแกงไก่ให้เด็กอยู่เนี่ย
ผัดเครื่องแกงอร่อยอันนี้ เอออร่อยเต้ย
อ่าเห็นไหมบอกแล้ว เนี่ยปลานี้ก็พอดีที่ตัวเองว่าชอบกินมันก่อนบ่นว่า ตัวเองบอกว่าปลานี้ทอดอยากกินมันก่อนอยู่
ทอดไม่เคยได้พี่
ทอดถ้า ชุบแป้งนะต้องชุบแป้ง
เนียนเม็ด
ลืมใส่นมจีน เส้นไม่เน้นเท่าไหร่ค่ะ
อย่าใส่มากอันนี้
อืม อืม มันเก่งปาก
ใส่มากไม่ได้
อืมเงียบ
ทำไมไม่มีใครเลยวะ
เงียบเลย
เอาแล้วไม่ไปซื้อผักที่ไหน
ตลาดชื่อช่วงเช้า พอทำงานป้าน้ำเต้าหู้เสร็จก็ แวะเลยซื้อของให้เด็กไปโรงเรียน
โอ้ยังไม่ได้ยังไม่ได้กินน้ำเต้าหู้ป้าเลย
มันมีจะหยุดแล้วค่ะ
จะไปไหน
ไม่จะหยุดวันเสาร์
อ๋อนึกว่าไป
น้องขาดอะไรไม่ต้องอันนี้หกก็หน้าบ้านตัวเองอย่าไปคิดมาก
ลุกละเหรอ
อือหือ
อือหือตัว
อือหือ มาทานตำถั่วด้วยกันค่ะ เอาเลยแม่อร่อยนะคะ กินมะนาว
อืม
เพื่อนไม่กินว่ามันขม อือหือยั่วๆเลยจ้าแซ่บๆจ้ะโมจ้าแม่บางปูนหกมิยมด้วยจ้ะ
เอาน้ำไม่เต็ม
ไปเก็บ ยังไม่หิวค่ะ เพิ่งกินนี้จะให้กินน้ำแล้วมันก็อิ่มเลย
แล้วเดี๋ยวมันก็ต้องใช้ฉันอีก
<laughs> มาโอ้ยมาเลยมาเลยมาเลยเร็วเร็วเร็วโอ้ยนึกว่าไม่อยู่ มาเชิญนั่งค่ะมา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 โอ้ยพอดีเลย
ก็ปั้มดูดูดูบ้าน
โอ้ยังบอกว่า พี่นงถามว่าก้อยอยู่ไหนบอกว่าอืมาเร็วเร็วเร็วมามา เอาน้องไปเก็บก่อนนะ เร็ว มาเร็วมาเร็วนี้กำลังใหม่ๆเลือกผูกน้องไว้ก่อน
กลับบ้านมาไม่ทำอะไรถูบ้านกวาดบ้านถู
แล้วไหนอีกตัว
มาก่อนมาก่อนมา
ยุงกัดเย็งหมด
ผูกน้องไว้ก่อนก็ได้
เกี่ยวไว้ตรงนั้น
มามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอา
อ่ะพี่นงอิ่มแล้ว
หนูกลัวกล้อง
มาเร็วมาเร็ว
อย่าให้หนูเข้ากล้องนะหนู
อ๋อไม่ต้องไม่มีใครเข้ากล้องกับเราหรอกค่ะเอามาเดี๋ยวดิ คุณน้องค่ะนี่ช้อนจะลูกจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
ช้อนสั้นช้อนยาวก็ได้
เอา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 ซ่อมเลย
อือหือ
แล้วไม่แป๊บเดียว โหนี่หนึ่ง
ผมกินปักกันเนาะ
โอ้ <laughs> ลูกกินผักด้วย
แล้วสาวอืมอร่อย
มา
เพราะนานๆหนูกินที
อืม อร่อย
อร่อย แล้วแล้วเขาทำแล้วแบบว่า
แล้วมันบอกก็มันไม่บอก
เอาก็เนาะก็นึกมาก็มาเลยเนาะ โอ้ยดีใจจัง พี่นงว่าทำไมซอยบ้านเราเงียบจังวะ
แซ่บแซ่บ
โอ้ถามหาก้อยนี่ก้อยว่า แต่ว่าก้อยยังไม่กลับยังพูดกับพี่นงอยู่เมื่อกี้เลย เฮ้ยยา อายุยืนนะเดินอะไร
แม่กะว่าเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวจะไปแมคโครแป๊บหนึ่ง
อืม
หนูซื้อเครื่องในมาต้มให้เด็ก
อืม
เอาไปเตอร์เอาแต่ส้มตำ
ปลาไส้อ้วนปลาไส้อ้วน
เห็นพี่เตอร์กินน้ำลายแบบ
ฮะ
ถ่ายคลิป
นั่นใส่ในนั้นแมวแล้ว
นี่นี่เอาปลาก้อย เอาปลานี่ปลานี่อันนี้ อร่อยอร่อย
นิดเดียวพอนี่พอนี่พอ
ให้ตักเอาเลยตักเอาเลย
นี่พอนี่พอไม่เอา
แล้วนิดเดียวปือ
เดี๋ยวมันไปเสร็จ
เป็นเศษอะไรก็ต้องแกะอยู่ดีเลย
เสียดาย ไม่เสียดายเสียดาย
นี่กินแบบนี้
น้ำนั้นอ่ะก้อย
ต้องใส่พริกแบบนี้
แซ่บถึงปลาร้า
โอ้ยอันนี้ถ้าฉันไม่กินข้าวดีนะฉันจะเอาข้าวมาซาว
มา มาตรงจังหวะของแซ่บ
เออมาเลยมาเลยเนี่ยหาเพื่อนกินบิ๊กว่าไปกิน
อืม เขาจะผมให้
บิ๊กว่าไปกินนี่ดีกว่าไปเผื่อมีเพื่อนกินเขาว่า
อ๋อมันนอนตรงมันไทยไปบนน้นนั่น
ใคร
มันนอนได้ตรงมันไทยไป
สวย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 มันดูแบบว่าแซ่บขึ้นมานิดนึงอันนั้นมันมันธรรมดาไป
พวกเขากินแบบว่าเนาะเงี้ยเรากินคำใหญ่ๆเลยคอ
จริงจริงจริงๆนะ
แซ่บๆจ้า
ไม่ใช่ว่าเกรงใจไม่เกรงใจพี่เจไม่เกรงใจ
โอ้กินเลยกินเลยไม่ต้องเกรงใจ
แต่ว่า มันกินได้แค่นี้จริงๆ
อืม อือหือ
เลยบอกว่า
เต้ยเต้ยมันกินเพลินนี้แต่เราไม่
ไม่นะน้องไม่เหมือนกันกิน
อือหือ
ต่อ
ขอบคุณค่ะ อิ่มแล้ว
ฮัลโหลอะไรอีกนิดตา
มันได้แล้วพี่ตื้อ
อย่าได้ตาอย่าได้ตาเอานั่งกินไปพลาง
มันจะเสวยท้อง
ช่วยกันก่อน ไม่เป็นไรช่วยกันก่อน
เรื่องเรื่องของเรื่องคือมันจะเสวยท้องอะนะ
อืม
ทำอะไรแต่แซ่บๆมา
ไม่ได้ไปไหนทีไม่ใช่หรอ อืมกินก่อนนะ
ไม่เข้าบ้านไม่เข้าบ้าน
กว่าจะนั่งกว่าจะได้เจอกันที อือหือ
พี่เต้ยรู้ไหมก็อยากกินเลยอยากกินอยากกินอู
มีอะไรเฮีย
โอ้เหมือนกันเลยแต่บ้านเรามันไม่มี
พี่เต้ยสั่งมาจ้ะแล้วเก็บไว้ให้หน่อยคนละครึ่ง
ฮะ
สั่งมาจ้ะแพ็คโล
ไปสั่งมาจากไหน
สั่งในเฟซไง
อืม
ไปไปไหนอ่ะ
เอาเก็บแล้วก็มีคนรับให้ไงทีนี้ไม่มีใครรับให้ก็เลยไม่กล้าสั่ง เพราะมันมารถตู้เย็นเขาเย็น
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ดีนะมึงอ่ะ
แล้วเสร็จแล้วเหรอ
ไหม พี่เต้ยสั่ง
อืม
พี่เต้ยสั่งมาสักโลแต่แบ่งคนละครึ่ง พี่เต้ยเก็บไว้ในตู้เย็นให้น้องก็ได้ซื้อเอาไว้ คนละครึ่ง อยากกิน
โลสี่ห้าร้อยแพง
อยากกินอะไร
คนนั้นกัน
วันนั้นไปสั่ง
เขากบไม่ดีก็เรากินได้นี่
ว่าอยากกินไข่มันอ่ะ
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วน้ำลายไหลวันนั้นไปทำค่า ครึ่งโล สี่ร้อย
คนนั้นมาซื้อสี่ร้อยห้าร้อย
แล้วก็ ไข่ไม่ไม่มันอีกเฟสหนึ่งพอเสร็จไปเจอเห็ดเห็ดละโงกสองขีดสองร้อยห้าสิบบาทไปไปเบ็ดเสร็จเก้าร้อยโอ้โหกูกินอันนี้คือเก้าร้อยบาท
อืม
ไม่แต่แต่บางเจ้ามันก็ถูกพี่เต้ยโลสามร้อยเอง โลนึง โอ้ย
รู้สึกอะไรไหม รู้สึกว่าฝนจะลงใส่เราแล้วค่ะตอนนี้ครับ คำเดียวแล้วค่ะคำเดียวแล้วค่ะ
ถ้าว่า ไม่ไม่กล้าถามพี่เต้ยเดี๋ยวเผื่อพี่เต้ยกินไม่เป็นนั่งคิดถ้าพี่เต้ยกินไม่เป็นพี่เต้ยจะกินเผ็ดเป็น
โอ้ของอร่อย
เออของแซ่บจะตาย
อืมฝนลง ข้าม ตอนนี้เราก็ไม่ไหวแล้วค่ะฝนจะไล่แล้วค่ะ
เผื่อพี่เต้ยหาได้ไง
ขอ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สามวันนั้นน้ำเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
เข้าบ้านไป
โอ้ระวังระวังนี่ก็ไปแล้วไปแล้ว มาอะไรตอนนี้ล่ะฝน จบข่าวเลย